อ่ะเราลืมไปสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ แสมสารนะครับผมวันนี้มาตกปลาหมึกนะครับวันนี้ มาที่ เจนันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จัดมา ในรอบปีของ68นะครับผมเราก็จะมาตกกัน วันนี้มาถึงแล้วจุดหมายปลายทางนี้นะครับ กระท่อมน้อย <laughs> ไปริมเลกระท่อมน้อยริมเลนะครับ นี่นะครับที่พักของเรา อากาศก็กำลังให้นะครับบรรยากาศก็ลมนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วตอนนี้ เราต้องไปลองกันวันนี้มาเลยครับเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับวันนี้ นี่ก็ กล่องใส่ปลาแล้ว วันนี้เคลียร์นะครับ เตรียมเรียบร้อยครับ อาวุธพร้อมอาวุธพร้อม กระเป๋าเสื้อผ้า <laughs> เตรียม อย่างนะครับ นี่นะครับของเด็กของเราขาดไม่ได้นะครับวันนี้ ต้องมีหมวกนะครับตอนนี้ต้องมีหมวกนะครับ ต้องไปตกปลาหมึกกัน ใส่แล้วดูหล่อขึ้นใช่ไหมครับ <laughs> แล้วเราก็จะไปประกอบอุปกรณ์แล้วค่อยไปตกกันนะครับข้างในนะครับนี่ก็คือห้องเช่าของเรานะครับ นี่นะครับทำเลสวยๆนะครับ เนี่ย นี่นะครับใครมาแล้วก็จะเห็นแบบนี้เลย ดูสวยงาม อลังการนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เปิดไฟนะครับปั๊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 บนี่โอ้โหสวยงาม ดูนะครับมีกระติกใส่น้ำแข็งให้ด้วย นี่นะครับ อันนี้เปิดยังไงวะ แพ็คขนมจานอาวุธพร้อมนะครับ เราก็ไปตกปลากันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนเย็นเราก็จะมา ดินเนอร์ที่นี่นะ <laughs> นี่ครับ ดินเนอร์ที่นี่นะครับเราก็จะมาเซลฟี่ด้วย เนี่ย มาแล้ว นี่ มาแล้วดูนะครับที่ เจ๊นันนะวันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยววะเดี๋ยววะ นะครับปลาดีนะครับ กำลังสุดยอดเลยนะครับสุดยอดการตกปลา วันนี้มาเพื่อความบันเทิงครับนี่เขาเพิ่งได้ขึ้นมานะฮะ นี่ครับ ลงไปนะยังไม่ถึง10 นาทีนะครับ ไปเลยนะครับ จวด นะที่ได้เข้ามารับชมนะครับก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมากับคลิปดีๆนะครับเพื่อจะได้ทำ คลิปต่อไปนะครับ เพื่อให้นาๆได้เห็นนะครับวันนี้ก็มี ความสำเร็จนะครับได้มา2ตัว นี่นะครับ แล้วเราก็จะหาที่ใหม่ๆนะครับแนะนำ ให้ตกไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <laughs> ก็ เป็นขวัญกำลังใจจาก นาๆนะครับที่ กดติดตามกดไลค์ให้นะครับก็ได้ทำ ครับ เนี่ย แป๊บเดียวนะครับนะ นี่ในบ้านนะครับตกได้ นี่ครับ เอาลงอีกเลย เรือประมงนะ เต็มหมดเลย ฝั่งโน้น แต่ปลายังไม่ตอดเลย เงียบ โอ้ ดึง2 บาทเอง เดี๋ยวหายไปเลย ที่ไหนได้ ยามด นี่ครับ ใช้ไส้เดือนทะเลนะครับ เพียงทราย ทักสอบถามได้นะครับว่าซื้อเพียงตรงไหนนะครับ ดึงนะ ไม่มา กินฉลาดมากนะรอบนี้นะครับกินฉลาดมาก ว่าวันเดียวนะครับ เอาใหม่นะเอาใหม่ เดี๋ยวโยนให้ นานาได้เห็นนะครับ ไม่ได้เกาะเยอะนะครับ ไอ้เกาะไม่เยอะ ไม่ได้หย่อนไกลนะใกล้ มาแล้ว นี่นะครับ จะมีไซส์นี้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยไซส์จะมาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะครับปลานี้ มันจะเป็นไซส์ในประมาณนี้นะครับ เนี่ยพอได้วัดได้เหวี่ยงนะ เดี๋ยวผมไปตรงนู้นให้ นี่ใช้ตะกั่วเล็กนะครับ มันต้องเพิ่มตะกั่วขึ้นไปอีกนะ เย็นๆก็มาแล้ว <laughs> นี่ก็เย็นๆไม่มาแล้ว ไม่ดึงเลย เงียบเลย โอ้ หลุด ไม่ได้ตัวเลย นี่นะครับ ประมาณไม่กี่นาทีเองนะ ดู ได้ขนาดนี้แล้วนะ ประมาณที่นี่นี่ไม่ต้องอดเลยนะ ไปใหม่นะ ไม่ได้มานานนะ ก็ จะประมาณนี้ครับ โอ้โห ยังไม่โดนอีก เอาจน ดูดิ ต่อดีละ ดึงจนเบ็ดโก่งนะแต่ว่า ไม่อยู่ หมดแล้วมั้ง อยู่ไหม